สำหรับมวยคู่นี้นะครับทางมุมแดงน้องไอซ์สอสมบูรณ์เจอกับ มุมน้ำเงินนะครับปาเกียวสอเหวียงสิงขอนอำนาจยิมทางด้านมุมแดงเนี่ยก็เป็น หลานของรถถังจิตเมืองนนท์นะ ชกกันในรายการลูกไซกองดินไฟ มาดูกันนะว่าคู่นี้จะสนุกขนาดไหน ผมดูแล้วนะไปไปมาๆเราอาจจะเห็นมวยที่ชกสไตล์รถถังเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือหลานของรถถังนั่นเอง เป็นมวยใหญ่นะการออกอาวุธก็จะหนักแน่นนิดนึง ทางด้าน ปาเกียวก็เคลียร์ไปก่อนนะเคลียร์ไปเตะซ้าย ถือว่าอาวุธรุนแรงนะ เป็นมวยใหม่นะครับแต่ว่าการออกอาวุธก็รุนแรง โอ้ยกระโดดเตะ ทางด้านน้องไอซ์ก็กระโดดตีนะครับเด้งตีเลย ทางด้านกองเชียร์นะครับรถถังก็ยืนเชียร์อยู่ที่มุมหมอเกตเตะโดนกระจับนะแต่โดนกระจับโอเคไม่เป็นไรนะครับชกได้ใหม่ ทางด้านรถถังนะกับกองเชียร์ก็ ยืนอยู่ที่ด้านมุมแดงนะครับเชียร์หลาน มวยถูกคู่จริงๆนะครับคู่นี้ถ้าใครยืนชมที่ด้านหน้าเวทีเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามัน สำหรับมวยใหม่นะครับไม่มีคำว่าดูเชิงผมบอกเลยระฆังดังเมื่อไหร่ใส่กันทันทีครับ ผมฝากทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเนี่ยฝากกด subscribe ช่องหมีหมัดมวย channel ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็จะนำเสนอคลิป การชกของน้องๆนักมวยนะครับตามมวยภูธร ต่างๆเอามาลงในช่องนะครับเพื่อผลักดันน้องๆนะครับให้ได้มีคนรู้จัก หมดยกแรกแล้วนะครับยกนี้ ดูกันเอานะว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ สำหรับทางด้านน้องไอซ์นะครับก็ชกมาพอสมควรนะ อ้าวคิ้วแตกแล้วนะครับทางด้านปาเกียวสอเวียงสิงขอนอำนาจยิมนะคิ้วซ้ายแตกไปแล้วนะครับคิ้วซ้าย รุนแรงจริงๆคู่นี้ มาต่อกันในยกที่สองนะครับมาดูว่า ในยกนี้ ใครจะออกอาวุธ ได้หนักกว่ากัน เตะซ้ายไปหนึ่งทีนะครับทางด้านปาเกียวแต่เตะไม่โดนนะ อ้าวลื่นครับลื่นปากเกียวลื่นนะจะเข้าไปเตะเมื่อกี้ลื่น น้องไอซ์โอ้จัดหมัดไปหนึ่งชุดครับ แล้วก็ยังไงกระโดดเตะซ้ายไปครับยังไงอีกเจอหมัดไปชุดใหญ่เลยครับชุดนี้แทงซ้ายไปอีกหนึ่งทีแทงขวาเอ้าล้มครับเป็นไงอ้าวกรรมการยุติการชกนะครับสำหรับคู่นี้ กรรมการบอกชกไม่ได้นะครับชกไม่ได้แตกแล้วนะครับอันตราย สรุปนะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านน้องไอซ์สอสมบูรณ์นะครับหลานรถถังจิตรเมืองนนท์ชนะไป กรรมการบอกชกไม่ได้นะครับอันตรายมวยภูธร เอ่อมวยใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าแตกแล้วนะครับชกไม่ได้นะครับกรรมการต้องยุติการชก ฝากกด subscribe ช่องหมีมัดมวย channel ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้า